การอ่านทำนองเสนาะโคลงสี่สุภาพจากเรื่องลิลิตตะเลงพ่ายนะคะ เบื้องนั้นนฤนาถผู้สยามิน เบี่ยงพระมาลาพินห่อนพอง สัตราวุธรินหรือถูกองค์เอ่ย เพราะพระหัตถ์หากป้องปัดด้วยขอทรง บัตรมงคลผ้าไทยทวารัต แหวงเวียงเบียงเสียนสะบัด ตกใต้ อกคลุกพลุกเงยงัด คอโคตรเนื้อสึกแห เบนบ่ายง่ายแงนให้ ท่วงทอที่ถอย พลอยพลัำเพลียกท่าท่านนายรน บัดราชฟ้าแสงพลพ่ายฟอน พระเดชพระแสดงดล พระเดชคู่เข็นแห่ ถนัดพระอังสาคอน ขาดดาวโดยควาง อุรารานราวแยกยนสยบ เอ็นพระองค์ลงทบเท้าดิน เนื้อคอคด ซ้อนซบ สังเวช วายชีวาสุดสิ้นสู่ฟ้า เสวยสวรรค์